คนพิการเขาก็จะจะจะโอนเงินไง เอาของไม่ได้บัญชี
ระบบจะเพี้ยนจะขึ้นมั่งไม่ขึ้นมั่งบางครั้งขึ้นแล้วตกมั่งไม่ได้กระโดดมั่งอะไรเนี้ย ข้างหลัง หนึ่งสองข้างบนปัญหายังไงเอ่ยไม่ขึ้น
มันขึ้น
แล้ว มันจะโดดบิดเกลียวอ่านี่แหละมันเป็นเรื่องปกติ
เดินดูเลยเพื่อน
เอารถมาเช็ดไง เอารถมาเช็ดไงเช็ดฝุ่นเช็ดอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยว
กูถ่ายวิดีโอ ลูกค้ามายืนรอคนนึงดิ มายืนดูจักรยาน
แหละ
รับหน่อยไหมนะ
โอ้
ไม่มีที่ใช่ไหม
ไม่มีงบ
ไม่มีงบที่อ่ะพอหาได้
อ๋อ
ไม่มีงบ เอาโน่ตรงนั้นล่ะ
ไปนั่งเดินรอบหน่อยไปนั่งเดินรอบ
ตากล้องมืออาชีพ
ดูดู
มึงเอาหลอดไฟที่เขาขายหลอดไฟที่ว่าชาร์จไฟได้อะมาใส่นะ นี่เป็นแสงสีเป็นดิสโก้อะที่ เวลามันเปิดแล้วมันกระพริบอะหมุนอยู่ท้ายรถอะ
ไปดูโลกมันของคนมาหมดต้องอ่ะ
โอ้ยไม่ได้มันต้องไฟดิสโก้มันแบบเก่าเลยไหมแบบแบบแก๊สเลยไหม บอกวันงานเอามอเตอร์ไซค์วีแชร์มานะ เครื่อง ได้ มันเป็นป่าของเขาอ่ะมันไม่มีเจ้าของอ่ะป่า มันก็ทำได้ ที่ไหน นี่มันเป็นเหมือน ที่สวนสาธารณะของเขาอ่ะที่เข้าไปเที่ยวอะไรแบบนี้
อ่า แล้ว ครับขึ้นแล้วก็ตก
สี่สามสองเชิญครับ
ครับช่วงนี้เนื่องในว่าชมรมจักรยานเบตงเนี่ยได้ร่วมกับอำเภอได้จัดกิจกรรมปั่นเบตงปั่นเพื่อแม่ปั่นสัมพันธ์รักปั่น สัมพันธ์รักสองแผ่นดิน ระหว่างไทยมาเลในวันที่ สิบสี่ นี้ แล้วก็พอเรามีได้จัดกิจกรรมอย่างนี้เนี่ย ชาวปั่นนักปั่นจักรยานส่วนใหญ่ในอำเภอเบตงก็ได้นำรถจักรยานของตัวเองมาตรวจสภาพมาเช็คเกียร์เช็คความพร้อมหลายๆอย่าง ก็ทยอยทยอยกันมาก็พอสมควรครับ ร่วมๆประมาณ หนึ่งพัน คันครับ ก็อย่างมาเลเนี่ยก็มีอยู่ประมาณสามร้อยกว่าแล้วส่วนที่เหลือก็อาจจะเป็นคนในพื้นที่และก็คนสามจังหวัดชายแดนใต้อาจจะเป็นที่มาไกลที่สุดงานเนี่ยจะเป็นจากเชียงใหม่ ราชบุรี แล้วก็ลพบุรีที่มาไกลๆนครปฐมก็มีร่วมบ้าง แล้วก็มีจากภูเก็ตพัทลุงแล้วก็ไล่ลงมาครับผม